เดี๋ยวตินจะเอารถลง
อ๋อสวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่าน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอะไรนะพี่น้อง
สวัสดียามดึกสี่ทุ่มกว่าครับ อยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับ วันนี้ก็พาเจ้าพายุ เอ่อ มายกอ้อยนะครับ มายกอ้อย ลานที่เราจะจะขึ้นก็นู่นนะครับ แท่นอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวอยู่กับพี่เดชก่อนผมจะเอารถลงก่อน
นี่ครับ อันนี้เท่าแก่บอกว่ามีมีของดีให้เราทำคลิปด้วย ของดีจริงๆครับพี่น้องสายแบกครับ นู่นนะจอดเต็มเลย โอ้โห นี่ครับ ไม่คิดว่าจะมาเซอร์ไพรส์กับสายแบกของเรานะ ดูสายแบกนี่เต็มเลย
สายแข็งครับสายแข็ง้
อู
โอ้
อุ้ยหนาวครับพี่น้อง
ทำไมทำไมเราคิวเยอะเจ๊
ก็รถรถอ้อยเริ่มทำงานหกโมงเช้าไงเจ็ดโมงเช้าแล้วรถบริษัททำงานตอนแปดโมง
นี่ได้คันนี้มาก็ขีดลงขีดลง
ไอ้นี่ก็คือไอ้นี่มาทำงานเช้าเลย ทำงานเช้าเลย ก็ให้จานโอมาขับ ก็อยู่ประมาณทักหกโมงเจ็ดโมงถ้าโอมันขยันก็ได้ลงเร็ว
จานโอมาอยู่นี่คนเดียว
อืม นะครับ
เต็มบึ้มแล้วผมเหมือนช่วงล่างยาวเนาะ
อืม
คันเนี้ย
โอ้หนาวฟันเต็มปากแล้วนี่
อุ้ยสั่นสั่นพี่น้อง
มือขวามือขวา
เฮ้ยขนลุก
สะสม
ขนลุกพี่น้องขนลุกครับนี่ฮะ
สายแบกของแท้
โอ้ยสายแบกของแท้เลยครับนุ่นเขา มานอนรอกันเลยนะต่อคิวนอนรอกันเลยแล้วก็ ก่อไฟผิงกันหนาวด้วยเห็นไหม
รถเขาเราเหรอเจ๊
อีนี่
ฮะ
เจ ซี เอ็ม เอาอยู่ครับผม
นะ คิด คิดบอก สบาย เบากว่าเจ้ายักษ์หน่อย โอ้โหมีความสุขมากเลยนุ่น ร้องเพลงกันนุ่นนะ
โอ้โหยังพากันนอนอีก
รอคิวครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเจ้าพายุ
นุ่นน่ะร้องเพลงกันใหญ่เลยนุ่น
รอคิวครับ
อันนี้คือคือรอคิวลงอ้อยนะครับเขารอคิวลงอ้อยกัน ทีนี้เขาเห็น แมคโครมาเห็นเจ้าพายุมาเขาก็ดีใจแล้วเพราะว่า
ได้รีบกลับ
เออกูได้ลงเร็วแล้วทีนี้ <laughs> ไม่ต้องรอฮะไม่ต้องรอว่ามีแมคโครคันเดียว
เอาแล้วเอาแล้วทางนู้นเอาแล้ว
นี่ครับ
บรรเลง
เดี๋ยวเท่าแก่จะเอา แมคโครลงเทรลเลอร์ก่อนเด้อ เรามารอดูกัน
ลองชั่งดูกี่กิโล
<laughs> ต้องโหนขึ้นครับคิดทำรถสูงเหลือเกิน
นี่ ครับ <laughs> ร้อยโล
โอ้คิด เอ็งร้อยโลเลยเหรอ
ร้อยร้อยโล
ปาด
โอ้ยอันตรายอ่ะ อันตรายอ่ะครับ
ไอ้คิดหนักร้อยโลอ่ะ
ที่นานเท่าไหร่ช่าง
ร้อยโลไอ้คิดอ่ะ
ร้อยโลครับ
เออไอ้คิดไปขึ้นดูดิ นี่เดี๋ยว เดี๋ยวจะดูพิสูจน์เนี่ยเมื่อกี้นี่ครับตาช่างตรงนี้นะ ไอ้คิดขึ้นไปอ่ะร้อยกิโลเลยอ่ะ
แพ้ร้อยโลเลย
โอ้คิดนี่ ถ้าโตเต็มที่นะคิดมึงเอ้ยมึงมีร้อยยี่ร้อยสามนู่นนะ
นี่จะลดแล้ว
จะลดแล้วใช่ไหม อุ้ยหนาวครับ
ร้อนอีกแล้ว
กล้องสั่นหน่อยนะพี่น้องนะ เพราะว่าผมหนาวจริง แล้วดูไอ้คิดมันไม่ใส่เสื้อแขนยาว
ร้อนไหม
มาหนาวจัด
ร้อนไหม
ขับรถมานะ แต่มันไม่มีแอร์มันไม่หนาวหรอกครับ มันนั่งอยู่หัวเครื่องมาเลยมันอุ่น
โอเอธรรมชาติยิ่งจะหนาวอ่ะพี่
อืม
ตามสุดก็ไม่ทัน
นี่ครับ เอาแกเอารถลงครับ โอ้ หนาวจริงๆ เฮ้ยสั่น
อ๋อล็อกเบรกก่อน
เดี๋ยวไม่เอา
เพราะว่ามัน มัน
วันนี้ช่วงล่างยาวมัน
อืม
ดูเหมือนยาวกว่า
ยาว ยาวยาวยาวกว่า
ยาวกว่าเจ้ายักษ์เยอะอะ
อืม ยาวกว่า นี่ครับ
ตูดตูดยาวอีกนะฮะ
เจ้ายักษ์ทรงมันจะอ้วนๆนะ
ตูดตูดอ้วน
อืม นี่ครับ เจ ซี เอ็ม เสียคิดเอาอยู่ครับ ไม่อยู่ได้ไง เสริมเหล็กมายิ่งกว่ารถถังอีกพี่น้อง
โลฟันโลเบ็ดแล้ว
<laughs> นี่ ยิ่งกว่ารถถังอีก ใส่ชุดเกราะ ดูเสียศูนย์จัดให้เต็มเลยชุดเกราะ วางคานเพิ่มอีกนะครับ วางคานเพิ่มอีก พี่สุนแกวางคานให้ แกกลัวว่ามันจะขนเจ้ายักษ์เขียวไม่ได้นะ นี่ แล้วก็เท่าแก่ก็จะเดินขึ้นนู่นแหละ ขึ้นแท่นครับ หนาวหนาวหนาว
ยาวยาวอันนี้
ยาว เอ่อ มันก็จะลงสบายหน่อยเพราะว่ามันกดได้ไง ผมหนาวพี่น้องผมหนาว
ลงจอดอย่างปลอดภัยครับวันนี้
นี่ นี่ครับ
มาตั้งเกรงครับตัดคออย่างเดียวครับ
อืม
ควันจึกตือแล้ว
โอ้ยสั่นพี่น้องอย่าว่ากันเด้อผมสั่นผมหนาวจริง
โอเค
อืม นี่ครับ คันใหญ่ๆอย่างนี้นะครับ แล้วขึ้น ขึ้นรถที่แบบ คือไม่ได้ทำเผื่อรถสองร้อยเลยนี่ มันดูต่างกันมากเลยนะ ต้องค่อยๆวางครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราทิ้งลงเลย เดี๋ยวคัสซีเราหัก นี่ครับ <laughs> มือสั่นครับมือสั่น เอ้ย ดันไปอีกดันไปอีก อีกนิดนึง เดี๋ยวมันจะไหลเข้ามาเดี๋ยวไฟท้ายแตก
น่าจะติดน่าจะติดตะขอเดี๋ยวเลยไม่
เพราะว่าใช่มันติดตะขอ มันต้องหงายบุ้งมันต้องคว่ำมุ้งกีอย่างเดียว คิดรถจะไหลกลับมาไหม
เฮ้ยไปเหยียบเบรก
ไปขึ้นไปเหยียบเบรกไว้ก่อนเผื่อรถไหลกลับมาเดี๋ยวกดกดกดไว้ก่อนกดไว้ก่อน อ่าไม่ไหลละ
เบรกเลยเอาลงเลยเอาลงเลย
อืม ครับ
ขึ้นเลยบอกพี่
น่าจะเอาขึ้นเลยขึ้นยืนไว้รอเลย
โอเคจัดการเลย
มันมีขวด
ครับเดินขึ้นแท่นวิบากครับผม เอาลงมาเลยครับทีนี้ต้องนอนลงเลยเลย
เออลงอ้อยเลย นะพี่น้อง ฮะ ยังไงนะ
ทันเหมือนกันพี่
นี่แหละเขาไต่ขึ้นอย่างนี้แล้วนี่ ไต่ขึ้นตรงนี้นะ เอ๊ะตรงนี้ไม่ชันด้วยนี่ นี่ครับต้องมารอดูฮะ ว่าเท่าแก่จะขึ้นยังไงครับ มาดูว่าเท่าแก่ตินจะขึ้นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะไปอยู่ฝั่งนู้นกันนะครับ ผมหนาวครับผมหนาว โกยโกยก่อนแล้วเราค่อยแต่งใหม่ก็ได้ นี่ครับ ขึ้นโหดๆเลยอ่ะอู้ เท่าแก่ตินสายโหดเกินแล้วพี่น้อง นี่ครับ อุ้ยโหดเกินเจ้าพายุ แต่ว่าช่วงล่างมันยาวครับมันก็เลยดูไม่น่ากลัวเท่าไหร่ นี่ฮะ ตัวเดินแรงโชว์พลังเลยครับ อุ้ย โหดมากครับ อู้ อุ้ยตัว
โอ้โหย
ตัวเดินมันแรงมากอะ
โอ้โห
เป็นไงคิด ไอ้ยักษ์ใหญ่เดินอย่างนี้ไหม
ไหนไม่ต้องดูด้วย โคตรโหดอ่ะ
อืม โอ้โห โหดจริงๆอะเท่าแก่เรา นี่ครับก็ยืนแท่นอย่างนี้เลยครับ ยืนแท่นตัดอ้อยอยู่อย่างนี้แหละก็ยืนอยู่อย่างเงี้ย
บริการโอ้ผม
อืม
ข้างเขาจะเหนื่อย
อ่า เราก็จะมารอดูจานโอตักอ้อยผ่านช่อง อ่าเสี่ยตินพาซิ่งแป๊ดๆหรือรถดำสวยๆจรัสนะพี่น้อง เพราะว่าทีมงานก็จะ อ่าให้จานโออยู่ประจำการอยู่ที่นี่ครับ อืม อุ้ยผมหนาวมือผมสั่นดืดๆๆเลยพี่น้องเอ้ย อืม นี่ครับ แท็กล้อเขากับแท็กล้อเราโคตรต่างกันเลยครับพี่น้อง แท็กขนุนอย่างใหญ่เลยครับ นี่ เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะพี่น้องนะ โอ้ย ผมถือกล้องสองตัวผมต้องขอโทษด้วยนะพี่ๆน้องๆครับ ตัวยกมันใช่ไหม
อ่า มันจะเท่ากันไหม เดี๋ยวไปดูตัวยกเขาก่อน
โอ้เสียงไอ้คิด พี่มึงเหยียบขนาดนั้นเลยบอก
ไม่ใช่
โอ้ยโอ้นี่รถคันนี้มาเนี่ย
อู้ตัวยกเขาแม่งมาตรฐานชิบหายเลย
ไฟเต็มรถเลย รถอ้อย นิ้วกลางเรา
โอ้โห มาดูคอยก ของเขาใหญ่มากเลยครับ ดูอ่ะ หนึ่งนิ้วเลยนี่
ใหญ่แล้วก็ยาวด้วย
อืม หนามากเลยอ่ะ
ของเขาน่าจะอยู่ประมาณ สามเมตรเนาะ
อืม
ของเขาน่าจะอยู่ประมาณสามเมตรรวมทั้งปากบุ้งกีด้วย
โอ้โห ยังหนาเลยครับ ดูครับ ส่วนของผมนี่ บาง บางกว่านี้เยอะ แต่ก็น่าจะได้อยู่ ไม่มีปัญหาหรอก คงจะไม่เบี้ยวหรอกเนาะ
ไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวไม่เบี้ยวผมว่าไม่เบี้ยว
ไปเดี๋ยวไปดูของเจ้าพายุกันหน่อยไป มาดูครับ นี่ครับ ของ ของเราก็จะบางนิดหน่อยนะครับ เนี่ย เหล็กตัวเนี้ย แต่ก็ไม่บางมากเท่าไหร่นะ คงจะไม่ขาดหรอกมั้ง
ผมอยากเห็นมานานแล้ว ผม ผมเห็นแต่พี่วุฒิถ่ายตั้งแต่นู้น
นี่
เออ ตอนที่พี่วุฒิวิ่งไปเอาลูกลังนั่นแหละเอาหินคุกอ่ะ
อยากเห็นอะไร
เห็นทีมงานอีแตนชายแบก
อ๋อ นี่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มาชมกันหน่อย ว่าจานโอจะยก
อืม
เอ่อคล่องไหม
ผมบอกไปแล้ว
พรุ่งนี้
ใครอยากดูว่าจานโอยกได้ไม่ได้ต้องดูผ่านคลิปเท่าแก่ติน
ต้องมาดูพรุ่งนี้ครับ
โอ้นี่มันคานหน้าเนี่ย
เออคันหน้า
เออ
เอาคันหน้ามาทำเลย
เอาคานท่ามาทำเป็นเป็น
นี่ก็จอดไว้นี่แหละฝากกุญแจไว้อยู่กับป้อมยามนะครับนู่นน่ะป้อมยามนู่นเด้อ
พ่วง เจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ตาช่างใช่ไหม
อ่าเจ้าหน้าที่และช่าง
ไป
อ่ะเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วพรุ่งนี้เจอกันครับสวัสดีครับผม